ให้ผมพูดก่อนแน่ใจนะครับ แล้วให้มานั่งข้างพี่บุ๊กเลย
<laughs> ทางนี้ก็เข้าใจจัดที่นั่งนะฮะผมชอบมากเลย
คือ ก็พูดก่อนก็พูดก่อนก็มันโอ้โหแค่หัวข้อก็ไม่เอาแล้ว
ครับ
เราอยากได้รัฐบาลใหม่หัวใจใหม่ คือหัวใจเดิมเนี่ยมันโดนมา6โดนมา9 ปีแล้วหัวใจเดิมมันไม่ได้เป็นหัวใจประชาธิปไตยมันเป็นหัวใจเริ่มจาก ยึดอำนาจ เห็นไหมเห็นไหม
เอาละครับมีการเซ็นเซอร์เกิดขึ้นครับพี่ปุ่นฮะ
ลอง เอา
ครับ
ฮัลโหล นะ ได้นะ ก็ มันหัวใจเริ่มจากเผด็จการก่อนแล้วก็มาต่อด้วยหัวใจสืบทอดอำนาจแล้วก็พี่บุ๊กอุดหูนิดนึง แล้วก็มาแบบสืบทอดอำนาจแบบข้ามขั้วไขว้งงไปหมดแล้วทีเนี้ยตอนแรกก็บอกว่านะเหล้าเก่าในขวดใหม่หรือเหล้าใหม่ในขวดเก่าหรืออะไรเนี่ยจริงมันไม่ใช่ มันเป็นขวดเก่าถูกต้องเพราะว่าเขาบอกว่าเอาหน้าครม.เดิมมาแล้วก็เปลี่ยนหน้าผู้นำจากพลเอกประยุทธ์มาเป็นตอนนั้นก็ยังดูว่าเป็นใครเป็นคุณศิธาพอเปลี่ยนปุ๊บมันก็ใช่เลยก็คือก็แทบจะขวดเก่าหมดนะครับทีนี้ถามว่าแล้วเหล้ามันคืออะไร มันเอา เหล้าโรงเหล้าพื้นบ้านเหล้าฝรั่งไวน์กระแช่สาโทอะไรไปเทรวมกันหมดอ่ะมันกลายเป็นเทรวมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแปลกๆซึ่งจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยอยากได้รัฐบาลใหม่หัวใจดวงใหม่ หัวใจดวงใหม่คือกลับไปเป็นดวงเดิมจริงๆแต่ดวงเดิมตั้งแต่สมัยปี 44 ตั้งแต่สมัยปี 48 ที่เรามีการเลือกตั้งก่อนที่จะยึดอำนาจปี 49 แล้วก็ก่อนที่มายึดอำนาจปี 57 นะ57นะจะยึดอำนาจ57 ก็เราอยากได้แบบนั้นแต่เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็กลับมาดูว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยจากเท่าไหร่ 6-7 เดือนเข้ามาแล้วนะแล้วก็มีรัฐบาลมา2 เดือนเกิดมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ต้องยอมรับครับว่านโยบายของรัฐบาลก็พยายามที่จะทำแต่ทำคืออะไรก็คือเป็นนโยบายที่จะ อาจจะเรียกว่าไม่ได้เพื่อเดินหน้าละแต่ขั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นกอบกู้ภาพลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะต้องยอมรับว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยคะแนนโพลซึ่งค่อนข้างที่จะแม่นยำของทุกสำนักด้วยพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ได้อยู่270 280 เสียงได้นะครับแต่เอาจริงพอถึงเวลาก็อาจคนก็ดูว่าประมาณสัก230 บวกลบแต่ปรากฏว่าพอมีเหตุการณ์ต่างๆแล้วผมโดนเป็นจำเลยที่หนึ่งเลยบอกว่าไปโจมตีเขาเนี่ยพี่บุ๊กจะรู้เลยว่าจริงๆไม่ได้จะโจมตีนะแล้วทุกเวทีเนี่ยออกกับทั้งหมอมิ้งผมก็ช่วยออกกับหมอเลียบก็ช่วยออกจากเลยแต่ว่าถ้ามีอะไรที่มันไม่ชัดเจนเราก็บอกว่าเฮ้ยให้มันชัดหน่อยพูดแม้กระทั่งว่าถ้าพี่ใหญ่ทำตัวไม่ชัดเดี๋ยวพี่รองก็จะแซงแต่ก็ไม่คิดจะแซงจริงคนนี้เขาแซงไปได้ไง ก็มันก็เลยเกิดการแบบนี้แล้วก็กลายเป็นว่าต้องไปข้ามขั้วพอแบบนี้มันเกิดขึ้นก็เลยบอกว่าต้องมาทำนโยบายเริ่มต้นไม่ได้จากศูนย์ไม่จากหนึ่งละมันกลายเป็นเริ่มจากติดลบเพราะนั้นมันไม่มีช่วงฮันนีมูนพีเรียดเพราะนั้นก็ต้องยอมรับว่านโยบายทุกอย่างนะก็ต้องอัดเต็มที่ต้องอัดยาแรงเต็มที่ทีนี้ก็อยากจะฝากไว้พูดไปพูดมาเหลือเวลาอีกนาทีกว่าๆก็บอกว่า นโยบายเนี่ยมันส่งผล2อย่าง1คือเพื่อให้ได้คะแนนเสียงซึ่งก็ยังไม่รู้จะได้จริงไม่ได้จริงกับ2คือเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติในอนาคต ก็อยากจะฝากว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยเน้นเรื่องประโยชน์ของประเทศชาติในอนาคตซึ่งถ้าเกิดประโยชน์ประเทศชาติได้คะแนนเสียงก็จะได้แต่นโยบายบางอย่างที่มันทำไปแล้วก็จะไปทำจะไปฝืนซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะลงในรายละเอียดผมไม่แน่ใจนะซึ่งก็เป็นนโยบายที่คนสนใจฟังก็คือแบบเรื่องแจกเงินอะไรเงี้ยซึ่งก็คิดว่าพอลดไปลดมาตอนนี้กลายเป็นว่าไม่เกินเงินเดือน 70,000 เงินฝากไม่เกิน 500,000 อะไรต่างๆปรากฏว่า เมื่อกี้บอกรายการคนบอกแห่ออกไปถอนเงินกันเพียบเลยให้ในบัญชีมีไม่ถึง 500,000 อย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แล้วเพื่อ หมุนหลายรอบมันต้องอุดหนุนเศรษฐกิจชุมชนที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนไปกำหนดกิโลเมตรอยากจะซื้อตรงไหนก็ได้แต่ว่าหมุนเวียนไปซื้อกับชาวบ้านก่อน ที่จะเป็นถึงปลายทางเพราะว่าปลายทางของห่วงโซ่เศรษฐกิจเนี่ยมันจะไปลงที่เจ้าสัวในทุนขนาดใหญ่พอได้ไปเขาไปฝากธนาคารแล้วก็ไปเพิ่มตัวเลขความร่ำรวยความมั่งคั่งในบัญชีของเขาเราต้องการให้หมุนหลายๆรอบเดี๋ยวคุณศิริกัญญาก็จะรู้เรื่องพวกนี้ดีแล้วก็จะขยายฟังคือถ้ามันหมุน6รอบ7รอบคูณ 7% ของแวตไปอะไรไปอย่างเงี้ย500,000 คูณ4ก็กลายเป็น2ล้านล้านคูณ5รอบก็เป็น2ล้าน5คูณ6รอบก็เป็น3ล้านล้านอย่างเงี้ยมันหมุนแต่ถ้าเกิดจ่ายตู้ม4กิโลเมตรร้านเจ้าสัวมีอยู่ทุก100เมตรอยู่แล้วมันเข้าไปตั้งไม่รู้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าใช้500,000 ล้านเกิดไปตกอยู่ในมือแค่คนไม่กี่ตระกูล จำนวนสัก300,000 ล้านอย่างเงี้ยหรือแจก200,000 กลายเป็นว่าไปตกอยู่ในมือเขาแสนกว่าซึ่งในที่สุดมันก็เช็คได้เทคโนโลยีบล็อกเชนมันเช็คได้เพราะฉะนั้นผมอยากให้เป็นการใช้จ่ายหมุนเวียนในเรื่องของพี่น้องประชาชนแล้วค่อยไปสิ้นสุดห่วงโซ่ทางเศรษฐกิจที่ในทุนขนาดใหญ่แบบนี้ถึงจะหมุนเวียนได้ก็บอกว่าในภาพรวมของรัฐบาลตอนนี้เป็นอย่างนี้ก็อยากทำเพราะว่ามันก่อหนี้สินในระยะยาวก่อให้เกิดความอะไรอะการที่จะต้องมาใช้หนี้กันชั่วลูกชั่วหลานอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาให้คุ้มค่าหน่อยเมื่อกี้ไม่ได้ชูไปว่ายังไม่หมดเวลาป่ะครับหรือใกล้หมดแล้วเอา10 วิโอเคหมดเวลาพอดีขอบคุณครับ